สวัสดีเช้านี้กันทุกคนครับมาอัปเดตบ้านผมกันสักหน่อยนะครับเป็นบ้าน แบบประมาณว่าลงตัวทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรงจอดรถ ดาดฟ้านะครับแล้วก็ห้องนอนห้องน้ำเนี่ยพาทุกคนได้มาดูกันครับ บ้านหลังนี้เป็นการรับเหมาของทีมงานสุพรรณconstruction ครับสร้างบ้านสวยด้วยใจรักงบประมาณอยู่ที่ 2.2 ล้านบาทครับในเนื้อที่ 232 ตารางเมตรครับ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ1ห้องครัว 1 ห้องเก็บของ ถ้าจะนับรวมจริงๆนะห้องนะ5ห้องนะครับข้างบนจะเป็นห้องหนึ่งนะครับอันนั้นข้างบนจะทำเป็นสไตล์ที่เรียกว่าคาเฟ่นะครับแล้วก็ ข้างบนตอนนั้นก็จะเป็นแบบนั่งกินกาแฟเย็นๆชิวๆห้อยขาประมาณนั้นด้านหน้าตรงนี้จะเป็นระเบียงนั่งเล่นกลางคืนเราจะมองดูดาวประมาณนั้นแหละนะครับนั่นคือสิ่งที่ได้วางแผนไว้นะครับโรงจอดรถตรงนี้นะครับโอ้โหกว้างยาวเลยนะครับจากด้านหน้าไปถึงด้านหลังเนี่ยจะอยู่ที่10 เมตรนะครับเห็นไหมครับล็อกหนึ่งสามารถที่จะจอดได้2คันนั่นหมายความว่าสามารถที่จะจอดรถได้ทั้ง4คันด้วยกันนะครับ บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับถ้าเป็นแบบเดิมเนี่ยจะไม่มียื่นหลังคาออกมาครับแต่ ก็ได้เพิ่มแบบครับราคาก็เลยขยับขึ้นมานะครับตอนแรกก็อยู่ที่ 1.8 ล้านแต่ถัดจากนั้นครับ ก็ได้เพิ่มแบบนั่นนู่นนี่ นะครับราคาก็เลย ขยับไปอย่างที่เห็นครับกับทีมงานสุพรรณconstruction ครับโดยช่างทิศครับช่างทิศเป็นคนที่ ทำให้นะครับส่วนการรับเหมา ผู้รับเหมาก็จะเป็นทีมงานสุพรรณนะครับ วันนี้นะครับทีมช่างได้มา ลงสีรองพื้นนะครับก็จะเป็น สีขาวมาดูกันครับรายละเอียดในเรื่องของการ เก็บขอบการฉาบการ ลงขอบมุมตามที่เห็นครับ เป็นงานที่ประณีตแล้วก็ละเอียดมากครับเท่าที่หลายๆคนได้เดินมาดูบอกว่าโอ้โหนี่ขนาดงานฉาบแล้วก็แบบออกมามันจะเป็นเหลี่ยมเป็นมุม ดูดีมากครับตามที่เห็น ตอนนี้ช่างก็กำลังติดขอบบัวครับ ขอบบัวด้านล่างนี่ผมจะลงสีเป็นสีแสดนะครับหรือว่าสีส้มนะครับ แล้วก็บ้านตัวบ้านนี่จะเป็นสีเทาจางส่วนขอบด้านล่างก็จะเป็นสีเทาเข้มก็รอดูแล้วกันนะครับว่าการลงสีมันจะเป็นอย่างไรสวยงามขนาดไหนนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เจ้าของบ้านเนี่ยที่ผมได้อธิบายไปทุกคลิปนะครับไม่ว่าบ้านมันจะเป็นอย่างไร คนอื่นอาจจะมองว่ามันสวยหรือไม่สวยอย่างไรถ้าเจ้าของบ้านพอใจนั่นแหละครับคือบ้านที่สวยที่สุดนะครับก็แค่นั้นเองเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาเป็นคนอยู่ครับไม่ใช่ผู้ชมเป็นคนอยู่แต่ถ้าในกรณีที่มันไม่สวยนะครับก็สามารถที่จะไปปรับแต่งนะครับลดเพิ่มเติมตามสิ่งที่เจ้าของบ้านต้องการนะครับ มาดูนะครับวันนี้ทาสีแล้วก็จะมีการเก็บขอบบัวนะครับรอดูว่าจะเป็นยังไงตรงนี้หน้าต่างจริงๆแล้วมันจะเป็นเพียงแค่หน้าต่าง ยุบเข้าไปธรรมดาแต่ผมยื่นออกมาครับแฟนไปเห็นในแบบที่เรียกว่ามันเป็นแบบ สไตล์แบบโมเดิร์นนะครับยื่นออกมาแล้วก็จะมีการยกสูงเข้าไปด้วยตรงนั้นก็จะเป็นคล้ายๆกับห้องสมุดเล็กๆห้องหนึ่งเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าเมื่อเสร็จสิ้นแล้วการตกแต่งจะเป็นอย่างไรตอนนี้จะพาทุกคนเข้าไปดูบริเวณภายในตัวบ้านกัน นะครับเสาที่ใช้จะเป็นเสาสำเร็จอิฐที่ใช้จะเป็นอิฐบล็อกครับ พามาดูกัน บันไดครับบันไดขึ้น ประมาณนี้ครับ ขึ้นไปแล้วก็เวียนขวานะครับก็เหมือนกับหลายๆคลิปที่ได้พาไปดูบ้านบางคนก็บอกว่าถ้าบันไดขึ้นไปแล้วชนประตูเงินจะรั่วออกผมก็เปลี่ยนนะครับตามแบบที่ เขาได้แนะนำมานะครับขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เวียนขวาด้วยครับขึ้นมาปุ๊บเวียนขวานี่ตามเข็มนาฬิกามองเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นประตู ตามที่เห็นครับ ตรงนี้นะครับที่หยาบๆที่ฉาบแบบนี้สาเหตุเพราะว่าผมจะมีการปูกระเบื้องนะครับไม่ได้มีการทาสีรอดูแล้วกันนะครับว่าเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะสวยงามขนาดไหน เดินเข้าไปดูภายในกันครับ เป็นประมาณนี้ ข้างบนครับฝ้านี้จะเป็นฝ้า2ชั้นเป็นฝ้าหลุมตามที่เห็นครับโดยช่างดลครับนะครับทีมงานสุพรรณนี้จะมี ทีมโครงสร้างทีมฉาบทีมช่างไฟต่างกันนะครับส่วนไฟก็นั่นครับพอหลังจากที่โครงสร้างเสร็จช่างไฟก็จะมาเดินสายไว้พอเดินสายไว้เสร็จปั๊บทีมงานในเรื่องของ งานฝ้าก็จะมานะครับตอนนี้ งานทาสีครับก็จะมีทีมช่างหลายๆชุดนะครับเป็นประมาณนี้เห็นไหมครับยกสูงจากตัวพื้นอยู่ที่ประมาณ2บล็อกครึ่ง ประมาณ60เซนนะครับประมาณนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเห็นไหมครับมองไปก็จะเป็น ตามที่เห็นเลยนะครับเป็นธรรมชาติสบายๆหน้าต่างมองออกไปด้านนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้ง ฉาบหยาบตรงนั้นอย่างที่บอกจะปูกระเบื้องครับรอชมแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไร ตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่เรียกว่ามันเป็นห้องทีวีนะในการที่จะนั่งพักผ่อน ส่วนตรงนี้ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะมุมสบายท่านก็จะมานอนอยู่ตรงนี้ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีรอดูแล้วกันนะครับว่าตกแต่งเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับคือมันเป็นบ้านที่เรียกว่ามันเป็นแบบ ที่ที่เราอยู่แล้วก็แบบเราอยากจะสบายใจเพราะฉะนั้นก็จัดเต็มกันสักหน่อยนะครับ ประมาณนี้เลย ห้องนี้ขนาดความกว้างนะครับจะอยู่ที่4 คูณ 6 เมตรนะครับถือว่าใหญ่นะครับ อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะครับประมาณนั้นส่วนฝ้าข้างบนครับตามที่เห็นก็จะเหลือในเรื่องของการที่จะ มาโป้รอยน็อตแล้วก็มีการเก็บรายละเอียดในเรื่องของจุดต่างๆนะครับรอดู นะครับ ย้อนกลับมาดูห้องโถงครับห้องโถงห้องนี้จะกว้างอยู่ที่4 คูณ 11 เมตรครับจากด้านหน้าถึงด้านหลังไล่ไปเลยครับ ยาวไปเลยครับนี่ ตรงนี้ก็จะมีการปูกระเบื้องเช่นกันครับจะไม่ได้มีการทาสีตรงไหนที่ยังไม่ได้ทาสีนั่นแหละครับคือบริเวณที่จะมีการปูกระเบื้องก็รอดูแล้วกันนะครับเดินมาด้านหลัง ประตู2ประตูตรงนั้นจะเป็นห้องนอนครับ แต่ละห้องคือ 3.5 คูณ 4 เมตรนะครับแล้วก็ฝั่งด้านขวาตรงนี้จะเป็นห้องครัวห้องครัวนี้ผมแยกต่างหากครับเดี๋ยวเราไปดูบริเวณห้องนอนกันหน่อยนะครับ ห้องน้ำตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมครับ ห้องน้ำรวมส่วนห้องนอนห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน 3.5 คูณ 4 เมตรครับสำหรับห้องนี้ หน้าต่างก็จะเป็นบานกระทุ้งตามที่เห็น ตรงนั้นจะมีการปูกระเบื้อง ขาดเข้ามาบางคนบอกว่ามันแพงงบขนาดนี้ รอดูเมื่อเสร็จสิ้นครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับส่วนห้องน้ำนะครับก็ เดินเข้ามาดูภายใน ห้องน้ำนี่จะเป็นงานฉาบตามที่เห็นครับงานฉาบแบบฉาบหยาบๆถัดจากนั้นก็จะรอมีการปูกระเบื้องนะครับ 1.8 คูณ 2.5 เมตรครับห้องน้ำรอดูนะครับว่าเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะเป็นอย่างไร โอเคครับมาฝั่งทางด้านนี้ ห้องนอนห้องที่2ครับเดินทะลุไปเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมซึ่งมันก็เหมือนกันยังไม่ได้เสร็จเรียบร้อยอะไร ห้องนี้ก็เท่าๆกันครับห้องนอน 3.5 คูณ 4 เมตรสิ่งที่มันแตกต่างคือจะมีหน้าต่าง2ล็อกล็อกนั้นจะเป็นหน้าต่างกว้างส่วนตรงนี้จะเป็นบานกระทุ้งตรงห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่แบบว่าเย็นเลยนะครับเพราะว่าลมพัดเข้าทางด้านนี้ครับทิศทางลมมันจะเข้ามาทางด้านนี้แล้วมันจะทำให้ตัวห้องนี้เย็นสบายเมื่อ โอ้นี่ครับเรือนขณะที่ผมดูเย็นสบายเลยครับ ปลั๊กไฟเนี่ยทีมช่างก็จะ จัดให้เลยนะครับว่าอยากจะอยู่ตรงไหนขึ้นอยู่กับว่าเราด้วยเลยนะครับว่าเราอยากจะได้ปลั๊กไฟอยู่ตรงไหนบ้าง ช่างเขาจะมาจัดการให้ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ฝ้าจากตัวฝ้าถึงพื้นเนี่ยผมจะสูงเป็นพิเศษนะครับแตกต่างกับหลายๆหลังที่ผ่านมาผมจะอยู่ที่ประมาณ3เมตร10 เซนนะครับเพราะว่าผมต้องการที่จะ ให้พื้นห้องจากตัวฝ้ามันสูงนะครับ ลดความร้อนถ้าเมื่อใดก็ตามที่ฝ้า มันสูงเนี่ยมันจะทำให้ความร้อนลอยตัวสูงขึ้นนะครับ มันก็จะไม่ร้อนบ้านเราจะไม่ร้อนอย่างเช่นตอนนี้เย็นนะครับ ห้องนอนห้องที่3ครับ เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ห้องนี้จะเล็กลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ ตามที่เห็นครับ 3.5 คูณ 3.5 เมตรนะครับหน้าต่างบานกระทุ้งการทาสีครับเป็นในเรื่องของสีรองพื้นทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวได้เสร็จสิ้นแล้วก็รอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตัดมาที่ห้องครัวนะครับตรงนี้เลยห้องครัวผมค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ 3.5 คูณ 8 เมตรนะครับ ไม่ใช่ 8 เมตร 3.5 คูณ 7 โดยประมาณนะครับตามที่เห็นนะครับ ห้องครัวหน้าต่างจะกว้างหน่อยเพราะห้องครัวจะเป็นห้องที่มีกลิ่นมีอะไรฉะนั้นแล้วหน้าต่างผมจะมี2ที่ครับด้านนู้นกับด้านนี้นี่ครับ ฝั่งทางด้านนี้นะครับประมาณว่าเมื่อเราทำกับข้าวด้านนู้นถ้าลมพัดมาทางด้านนี้มันก็จะทะลุออกไปเลยนะครับแล้วก็จะมีประตูที่อยู่ตรงนี้นะครับถ้าในกรณีที่ไม่อยากให้กลิ่นมันเข้าห้องเราก็ปิดประตูในการที่จะทำครัวนะครับเป็นประมาณนั้นแต่ถ้าในกรณีที่ ในฤดูหนาวครับลมมันพัดมาทางด้านนี้ด้านนี้มันก็จะไปออกทางด้านนู้น นะครับนั่นแหละครับห้องครัวมันจะเป็นห้องที่ ไม่ได้มีกลิ่นและตอนนี้ไม่ได้มีการอับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับก็จะเหลือซิงค์ในการที่จะทำขึ้นมารอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วทีนี้นะครับห้องนี้นะครับ ผมต้องการที่จะทำเป็นห้องเก็บของแต่ดูจากบริบททั่วๆไปแล้วไม่น่าจะใช้ห้องเก็บของแล้วแหละก็น่าจะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ ตามนั้นนะครับ ห้องนี้ขนาดเล็กหน่อยครับอยู่ที่ 3.5 คูณ 3.5 เมตรนะครับประมาณนั้น แล้วก็เดินทะลุออกมาบริเวณด้านหลังครับตรงนี้ถัดจากห้องครัวนะครับก็จะเป็น พื้นที่โล่งๆนะครับถ้าจะทำเป็นห้องก็ได้แต่ผมไม่ได้ทำเป็นห้องนะครับพื้นที่ตรงนี้ผมจะทำเป็น ที่วางเครื่องซักผ้าจะอยู่ตรงนี้นะครับปลั๊กไฟจะอยู่ตรงนั้นก่อบล็อกขึ้นมาเพื่อที่จะป้องกันการสาดนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยครับเครื่องซักผ้าจะอยู่ตรงนั้นน้ำทิ้งก็จะไหลทางด้านนู้นตรงนี้ก็จะมีราวเหล็กออกมาครับแล้วก็จะมีบันไดออกไปด้านหลัง นะครับยังไม่จบนะครับบ้านหลังนี้จริงๆแล้ว ถ้าในกรณีที่ช่างเขา ทำบันไดนะครับผมก็จะพาหลายๆคนได้เดินขึ้นไปดู บริเวณด้านบนตัวบ้านและบนตัวบ้านก็จะเปรียบเสมือนกับอีกหนึ่งหลังเลยนะครับราคาก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ อาจจะดูสูงหน่อยสำหรับหลายๆคนแต่ผมก็มองว่าการสร้างบ้านเท่าที่ผมไปเห็นหลายๆหลังเนี่ยมันไม่จบครับเดี๋ยวก็ต่อนั่นเดี๋ยวก็ต่อนี่ พอไปดูแต่ละทีก็โอ้โหพอมันต่อหลายๆครั้งเนี่ยรูปแบบที่เรียกว่าการ smooth หรือว่าการลงตัวเนี่ยมันไม่มีครับผมก็เลยอยากจะจัดบ้านในสิ่งที่เรียกว่า มันเป็นสิ่งที่แบบ ครั้งหนึ่งในชีวิตของเราครับก็เลยอยากจะทำให้มันเสร็จเลย คงจะมีน้อยคนนะครับที่จะสร้างบ้านแบบ 2-3 ครั้งนะสำหรับผมนะผมก็มองว่าสร้างครั้งเดียวนั่นแหละก็เลยแบบเอาให้มันจบแล้วก็อยากจะให้มันออกมาดูดีนะครับ ด้านบนเห็นไหมครับ อย่างที่บอกว่ามันเป็นดาดฟ้าในการที่เราจะนั่งเล่นพักผ่อนสบายแล้วก็จะเป็นห้องแบบพักผ่อนแบบ ส่วนตัวของเรานะครับก็เลยจัดขึ้นมาด้านล่างก็จะเป็นโรงจอดรถนะครับข้างบนก็จะ แทนที่มันจะเป็นเพียงแค่โรงจอดรถอย่างเดียว เราก็จัดมาทำแบบนี้ขึ้นมา ก็รอชมนะครับว่าเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับบ้านหลังนี้ผมลงตั้งแต่ตอนแรกตั้งแต่ เทโครงตั้งแต่เทคานตั้งแต่แบบนู่นนะครับ ตั้งแต่แบบตัดต้นไม้ออกเพื่อที่จะแบบ ทำพื้นที่ในการที่จะสร้างบ้านนะครับก็รอดูนะครับว่าเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะเป็นอย่างไรใช้ระยะเวลา สร้างนานหน่อยเพราะว่าทีมช่างท่านรับหลายหลังครับก็ไม่เป็นไรขอให้งานละเอียดผมก็คุยกับทีมช่างประมาณนั้นแหละนะครับโดยช่างทิศกับทีมงานสุพรรณconstruction สร้างบ้านสวยด้วยใจรักสำหรับเช้านี้ก็ สวัสดีกันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับรอดูนะครับว่าเมื่อเสร็จสิ้นแล้วมันจะงดงามขนาดไหน